สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Tangtang X two กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อ part สองของคลิปที่ได้ลงไปล่าสุดนะคะ นั่นก็คือคลิปรีวิวคณะบัญชีสถิติจุฬานั่นเองค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ ทีแรกเนี่ย คืออัดทีเดียวเลยตั้งแต่รอบนั้นที่ได้ลงไป แต่ว่าวันนี้เราจะมาอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้ให้ข้อมูลทุกคนเนี่ยได้แบบกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึง วิชา X Eng Prog Prop Calcium Calculus แล้วก็ Found Econ กันไปแล้วนะคะ ห้า วิชาเหลืออีกเหลืออีก สาม วิชาสุดท้ายได้แก่ Found Stat Insurance ไอ ที แล้วก็ Financial Accounting แล้วก็ Bus File นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มที่วิชาแรกกันเลยนะคะ ก็คือวิชา Found Found Stat ไอ ที Insurance ซึ่งวิชานี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานของอทั้ง สาม สาขาในภาคของเรานะคะ คือภาคของเราเนี่ยคือภาคสถิติ โดยจะแบ่งแยกย่อยออกมาเป็น สาม อัน ซึ่งเราก็จะได้เรียนพื้นฐานของทั้ง สาม สาขานี้เลย ก็คือ Stat แล้วก็ ไอ ที แล้วก็เอ่อ Insurance หรือว่าประกันนะคะ ก็โอเค ตอนนี้ค่ะ ตอนวันวันที่อัดนี้นะคะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เราเนี่ยได้วนเรียนวนเรียนครบแล้วทั้งสาม sec นะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็น สาขาสถิติก็จะได้เรียน วิชา Stat ก่อน แล้วก็วนไปเรียน ไอ ที แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนประกันภัยอยู่ค่ะ โอเค วิชาของ Stat นะคะ ก็จะเป็นวิชาที่เขาจะมีเขาจะมีการสอนเรื่องของการใช้ Excel ว่า Excel เนี่ยเราจะสามารถซอสข้อมูลได้ยังไง สรุปหัวใจง่ายๆของวิชานี้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีข้อมูลชุดชุดหนึ่งมา ข้อมูลแบบที่มีข้อมูลแบบมากมายก่ายกอง แล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะดึงข้อมูลหรือว่าสรุปสรุปได้ยังไงว่าจากข้อมูลที่เรามีมาเนี่ยเราสรุปเนื้อหาใจความมี เราได้อะไรจากข้อมูลที่เรามีอยู่ อันนี้คือเหมือนจะเป็นหัวใจหลักของสถิติเลยก็ว่าได้ โดยตอนเรียนนะคะก็จะมี การทำเคสทั้งสาม sec เลยก็คือจะมีมีเคสในให้ present หรือว่าให้ทำในอาทิตย์สุดท้ายนะคะ โดยของ Stat เนี่ย จะเป็นแบบว่ามี Excel มาให้ ซึ่งมันมีความยาวแบบจำจำนวนข้อมูลที่เป็นตารางตารางลงมาค่ะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวเลยนะ แล้วก็ซอสข้อมูลมาว่าเออสรุปจากข้อมูลในเนี้ยเราสามารถสรุปว่า บริษัทนี้เนี่ยมี ยอดขายชิ้นไหนดีหรือว่าแบบว่าเออเราควรจะเพิ่มโปรโมชั่นหรือว่าอะไรที่มันเป็นผลที่ส่งเสริมการขายอะไรทำนองประมาณนี้ค่ะ ส่วน ผ่านมาที่เอ่อ section ไอ ที นะคะ section ไอ ที เนี่ยก็จะเป็นการที่อาจารย์เนี่ยจะสอนเรื่องของ เอ่อ Microsoft Word แล้วก็ Microsoft PowerPoint ค่ะ ก็คือจะมีงานแต่ละอาทิตย์ที่เราได้ฝึกใช้เอ่อฟังก์ชันต่างๆ ของทั้งสองแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังแบบไม่เคยรู้ หรือว่าถ้าใช้บ่อยๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบมีการที่ถ้าสมมุติเราจะเว้นหน้าให้มันแบบพอดีกัน เราสามารถแบบตั้งปรับค่าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยประมาณนี้ แล้วก็ของ ไอ ที นะคะ เขาจะมี quiz ทุกอาทิตย์ ซึ่ง quiz เนี้ยเนี่ยอาจารย์จะมีสไลด์ แล้วก็มีคลิปสอนทาง YouTube ให้เราไปดู แล้วก็ให้เราเนี่ยมาทำ quiz ในทุกอาทิตย์ ซึ่ง quiz เนี้ยเป็นแบบ Open Book แล้วเราก็สามารถที่จะทำ quiz ได้จนกว่าเราจะพอใจในคะแนน แต่ว่าจะมีเวลากำหนดอยู่ค่ะ แล้วก็ ของ ไอ ที นะคะ ก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ Infrastructure ต่างๆของ เออมันจะเป็นออกแนวแบบเทคนิคนิดนึงในความรู้สึกของเรานะ ก็จะเป็นแบบว่า เออ แบบแรม เรียนเกี่ยวกับ แลน แวน แล้วก็แบบไวรัส ไวรัสคอมพิวเตอร์ ม้าโทรจัน เอ่อ spamware malware อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่ในเนื้อหาที่ที่เราให้เราไปทำ quiz แล้วเราก็จะแบบว่า เอ่อ ได้ทำเกี่ยวกับ เราก็จะได้ความข้อมูลความรู้อะไรประมาณนี้ เพราะเราจะได้อ่านเองด้วย แล้วก็ได้ทำ quiz ด้วย ก็เราก็จะจำมาก่อน แล้วก็ Present Mini Case สุดท้ายของ ไอ ที เรารู้สึกว่าค่อนข้าง เอ่อ ชิลกว่าอันอื่นๆ ก็จะมีความแบบให้เลือก แล้วก็มาคิดว่าแบบเขาเหมาะสมกับการใช้ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือสำหรับเรานะคะ รู้สึกว่าการที่อาจารย์ให้ทำเคสเนี่ย มันเป็นการที่เหมือนให้เราเอาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งสาม week เนี่ย มาประยุกต์ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะต้องออกไปใช้งานจริงๆอ่ะ เราไม่ได้ใช้งานตรงๆเหมือนกับที่ตอนที่เราสอนแต่เอ้ยตอนที่เราเรียน แต่ว่าเป็นการแบบ เออ พอมีข้อมูลตู้มมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือของ เอ่อ Microsoft พวกเนี้ยให้ได้เกิดผลประโยชน์นึกออกไหม แล้วก็ตอนนี้นะคะเราวนเรียนมาถึง section ของประกันภัยก็คือ insurance นะคะ โดยประกันภัยเนี่ย เอ่อ อาจารย์เนี่ยรู้สึกว่าแบบ อาจารย์มีความแบบสมัยใหม่นิดนึง รู้สึกว่าเรียนแล้วแบบชอบนะ ถึงแม้จะไม่ได้ชอบตัววิชาประกันภัย แต่ก็ค่อนข้างเปิดใจมากๆเลย เพราะว่า ทีแรกมันดูแบบประกันจะดูยากนิดนึง คืออันเนี้ยนะคะ เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับชนิดของประกันภัยต่างๆ เช่นประกันในประเทศไทยเนี่ยมันมีแบบประกันอะไรบ้าง ประกันอัคคีภัย ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกัน อี เอ็ม เอส เอ่อ ไม่ใช่สิ เอส เอ็ม อี เหมือนเล่นมุก โอเคค่ะ ประกัน เอส เอ็ม อี อะไรแบบนี้ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่า เออ ประกันมีอะไรบ้าง เออ เวลาเราคน คนเราซื้อประกันเนี่ย ปัจจัยคืออะไร แล้วก็ เออ เรา เราจะต้องทำยังไงให้ประกัน การที่เราเปิดบริษัทประกันภัยอ่ะ ไม่ ไม่ขาดทุน เช่น แบบ ลูกค้าเนี่ยก็จะมีทั้งลูกค้าดีลูกค้าไม่ดีนึกออกปะ บางคนเขาก็จะแบบมาซื้อประกันเพื่อที่จะโกงบริษัทประกันอะไรแบบนี้ แล้วก็จะได้เรียนตรงนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับ เอ่อ การประกันภัยด้วย เอ่อ ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือในอีกประมาณ สามสี่ วันข้างหน้า เรากำลังที่จะต้อง เอ่อ เคสทำเคสสุดท้ายของ insurance ก็คือตอนนี้เราเรียนที่สัปดาห์ที่สี่แล้ว ก็คือของการประกันภัยเนี่ยจะไม่ได้เป็นการ present case แต่ว่าจะเป็นการดีเบตหรือว่าโต้วาทีนั่นเองค่ะ ก็คือเราก็จะได้ อาจารย์เขาจะให้ เอ่อ ญัตติมา เอ่อ ให้เราแบบว่าแปลญัตติแล้วก็เอาไปดีเบตกัน โดยที่เราจะไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสนอหรือฝ่ายค้าน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาข้อดีข้อเสียของการประกันภัยแบบนั้น คือหัวข้อญัตติก็จะเกี่ยวกับการประกันภัยนึกออกไหมว่าประกันภัยแบบไหนดีไม่ดียังไงให้มีเราให้เราเนี่ยได้แบบศึกษาทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็มาถกเถียงกันอะไรแบบประมาณนี้ค่ะ จะพยายามจะบอกว่าจริงๆอะตื่นเต้นมากกับการดีเบตครั้งนี้ สู้ โอเคค่ะ ในวิชาต่อไปนะคะ จะเป็นวิชา Financial Accounting ก็คือวิชา FinAc นั่นเองค่ะ วิชา FinAc เนี่ยคือวิชาการบัญชีการเงิน การบัญชีการเงินนะคะ จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า การที่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเดบิตเครดิต เอ่อ รายการค้า ลูกหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้า สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ เราจะได้เรียนรู้สมการบัญชี แล้วก็ได้เรียนรู้ว่ารายการค้าใดเนี่ยเป็นแบบเดบิต เป็นแบบเครดิต อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องทำสมการให้ทั้งสองฝั่งสมดุลกัน หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เยอะที่สุดของวิชานี้สำหรับเราก็คือการทำการบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าวิชา FinAc เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการบ้านทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยก็มีการบ้านตลอด น่าจะไม่มีอยู่แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองค่ะ โดยที่การบ้านของวิชา FinAc เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยในต่อแต่แต่ละอาทิตย์ก็คือ ก็คือการทำบัญชีอ่ะมันก็จะมีแบบว่าการปิดงบ การปรับปรุงงบ แล้วก็การนำข้อมูลที่เรามีอะค่ะ เอาไปเขียนงบกำไรขาดทุน งบแสดงส่วนของเจ้าของ งบแสดงฐานะการเงินของบริษัทนึกออกไหม เวลาเราก็เราก็จะต้องดูว่า เอ้ย กำไรขาดทุนเป็นยังไงบ้างแล้ว สินทรัพย์ของเราเป็นเท่าไหร่ ส่วนของเจ้าของของบริษัทเนี้ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะได้เรียนจุดนี้ แล้วก็จะได้ เอ่อ ลง general journal อะค่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรอะ สมุดรายวันทั่วไป ก็จะเป็นการเอาบันทึกรายการค้า เดบิตเครดิตต่างๆ ประมาณนี้ คือจริงๆแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นวิชาที่เราเนี่ย suffer มาตลอดเลย เอ่อ วิชา FinAc เนี่ยเป็นวิชาที่ตั้งแต่เราเปิดเทอมเข้ามาเนี่ย เราคิดหลายรอบเหมือนกันว่าจะถอนดีไหม คือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเยอะ แล้วก็คือเหมือนยังปรับตัวเรียนเนื้อหาจุดเนี้ยไม่ได้มากกว่า เพราะว่าเราไม่เคยมีพื้นฐาน แล้วก็ไม่เคยเรียนมาก่อนเลย เอ่อ แต่ว่าด้วยความที่ก็ midterm ที่ผ่านมาก็พยายามกลับไปนั่งทบทวนนั่งเรียนคลิปเยอะๆนิดนึง แล้วก็พยายามเข้าใจคอนเซปต์หัวใจหลักของมันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ก็คะแนนออกมาแล้ว ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ก็เลย หลังจากที่สอบ midterm เสร็จก็เลยคิดว่า เออ งั้นก็ไม่ถอนละกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่ นึกออกปะ ก็เลยโอเค งั้นกัดฟันสู้ไปดีกว่า แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้นะคะ มันก็คือคลิปก็จะมาเรื่อยๆเลย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ตอนแรกๆเนี่ยเราจะแบบเรียนเกี่ยวกับบริการ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ จะก็เรียนเกี่ยวกับ เอ่อ ธุรกิจสินค้า ธุรกิจสินค้าก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นจากบริการ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับแบบภาษีเพิ่มเติมอะไรทำนองนี้ค่ะ ค่าส่งอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่ามันเอาจะออกแนวเป็นเหมือนแบบคล้ายๆวิชาสังคมนิดนึง สังคมผสมเลข เพราะมันจะมีเกี่ยวกับการคำนวณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จริงๆมันไม่ได้ยากมาก แต่ว่าอาจจะต้องขยันทำการบ้าน ก็คือขยันทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่าวิชาการบัญชีเป็นอะไรที่ต้องฝึกทำจริงๆ แล้วก็ เอ่อ ต้องเรียนคลิปสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าเราขาดตอนไปอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบหลุดไปเลย เพราะว่าเนื้อหาของแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันจะต่อต่อกัน เช่น ถ้าคุณไม่ได้เรียนปรับปรุงงบอะ คุณก็จะไปปิดงบบัญชีไม่ได้ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องพยายามจัดการเวลา จัดสรรปันส่วนเวลาดีๆกับวิชานี้ ก็ข้อสอบไม่ได้ยากมากค่ะ รู้สึกว่ายังพอทำได้อยู่ ก็ ก็ยากมันจะค่อนข้างงงๆนิดนึง แล้วก็วิชาสุดท้ายนะคะ คือวิชา Bus Found วิชา Bus Found เนี่ย หรือว่า Business Foundation หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพื้น พื้นฐานของ เอ่อ การบริหาร ซึ่งวิชานี้นะคะ จะเป็นวิชาที่เราเนี่ย เอ่อ ทั้งวิชา FinAct แล้วก็วิชา Bus Found เนี่ย จะเป็นวิชาที่เราเนี่ยเรียนเหมือนกับบัญชีบริหารเลยค่ะ โดยวิชา Bus Found เนี่ยจะไม่มีการ ตัดเกรดเป็นแบบ A A บวก A B C D อะไรแบบนี้นะคะ วิชานี้จะตัดผ่านกับไม่ผ่าน ไม่แน่ใจว่าเรียกว่า W กับอะไรสักตัวหนึ่ง จะเป็นการตัดผ่านที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีคะแนนตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหม ก็จะผ่านในวิชานี้ แล้วก็จะไม่ได้มีการคำนวณหน่วยกิตใดๆค่ะ ซึ่งการสอบ เอ่อ ที่ผ่านมาของวิชา Bus Bus Found เนี่ย ก็คือ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ อ่านชีตเอาก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติไม่มีชีตก็เรียนค่ะ วิธี <laughs> วิธีการก็คือ เอ่อ มันจะมีคลิปมาให้ แต่ว่าคลิปเนี่ยจะไม่มี ไม่มีสไลด์ หรือว่าไม่มี lecture note ให้ ก็คือคุณต้องจดทั้งหมดเลยที่แบบคลิปพูดอะไรแบบนี้ แต่มันก็จะมีชีตอยู่ ถ้ามีรุ่นพี่ก็จะอาจจะมีรุ่นพี่ให้ส่งกันลงมาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในวิชานี้เนี่ยก็คือจะเรียนเกี่ยวกับ ค่อนข้างเกี่ยวกับการ การบริหารนิดนึง แล้วก็ ถ้าจะหาก ถ้าหากจะให้แนะนำน้องๆที่สอบติดเข้ามาแล้ว แล้วก็ เอ่อ อยากจะทำคะแนนวิชานี้ดีๆ ก็จะแนะนำให้ เอ่อ ไปทำ quiz ค่ะ คือวิชานี้มันจะมี quiz อยู่ที่คุณจะสามารถทำ เอ่อ as much as you can ได้ ก็คือทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถูก แล้วก็จำ quiz ในนั้นนะให้ได้ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยจะค่อนข้างแบบมีความคล้ายๆ quiz ก็คือจะมีคีย์หลักแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร หัวใจหลักของวิชาเนื้อหาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่ว่าเนื้อหาวิชานี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะคิดว่าจะดองไว้เนี่ยก็ได้ แต่ว่าจะต้องมีความสามารถในการอ่านชีทที่ค่อนข้างเร็วนิดนึง ก็คือยอมรับเลยว่าขอเล่าประสบการณ์ก็คือ เอ่อ ในช่วง เอ่อ สอบ midterm ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มาดองมาอ่านแบบ วันสองวันสุดท้ายก่อนที่จะสอบตัว midterm วิชานี้เหมือนกัน แต่ก็มันก็รอดนะคะ ก็คือหมายถึงว่า ณ จุดๆเนี้ยก็ยังรอด ถ้านับคะแนน midterm เนี่ยก็ยังรอด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ <laughs> โอเค ก็คือเหลือ ถ้าสมมติอย่างเราเนี่ยก็คือเหลือทำอีก เอ่อ final ที่เหลือเนี่ยให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราก็จะผ่านวิชานี้โดยที่แบบไม่ได้มีการคำนวณหน่วยกิตใดๆค่ะ อันนี้คือจบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคณะบัญชีสถิติจุฬากับวิชาเนื้อหาวิชาการเรียนต่างๆ Pharm Stat ไอ ที Insurance ก็จะมีงานทุกอาทิตย์เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นงานที่ เอ่อ ไม่ได้หนักมากเกินไป ก็จะเป็นงานออกแนว เอ่อ ให้เราเนี่ยได้ลองใช้ แล้วก็ลองกลับไปทบทวนในเนื้อ เนื้อหาในคาบซะมากกว่า เอ่อ งาน Fin แอด อ๋อ Pharm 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 Stat ไอ ที Insurance เนี่ย มันอาจจะมีช่วงหนักๆนิดนึง ก็คือช่วงที่กำลังจะ present ในอาทิตย์นั้น ก็จะต้องมีความแบบเตรียมสไลด์ ซ้อมพูด เตรียมบท เตรียมข้อมูลอะไรแบบนี้ อาจจะหนักตรง ตรงช่วงทำเคส แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า suffer ขนาดนั้นนะ แล้วก็ Bus Found ก็เป็นวิชาที่เยอะนะ แต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีหน่วยกิตอะ ก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ก็คือเอาแค่พอผ่านละกัน ก็ซึ่งส่วนใหญ่อะ คนส่วนใหญ่ก็ทำประมาณนี้นะคะ ก็คือ Bus Found ก็คือพอผ่าน เพราะว่ามันแบบตัดเกรดแบบผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ โอเคค่ะ อันนี้ก็จบจริงๆแล้วสำหรับการสรุปทั้งหมดเนอะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมอะ ถามได้เลย อ๋อ ขอกระซิบเพิ่มนิดนึงนะคะ พอดีว่ามี เอ่อ น้องๆที่อยากจะเข้าเนี่ย เอ่อ สอบถามกันมาในทาง ทางเดมเนี่ยค่อนข้างหลายคนค่ะ คำถามนี้ถามว่า เอ่อ มีผู้ชายเข้าคณะนี้เยอะไหม ต้องขอบอกว่าในสาขาของเราเนี่ยก็ สิบ กว่าคนนะ ก็คือถือว่าเยอะ อันนี้คือสาขา stat แต่ว่าถ้าไปดูรวมๆทั้งหมดเนี่ย คือค่อนข้างคละชายหญิงมาก จะจำได้เลยคือเวลาการทำงานครั้งหนึ่งเนี่ย ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีแบบผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยแทบจะคละๆกันหมดเลย ตั้งแต่เราอยู่กลุ่มมายังไม่เคยอยู่กลุ่มที่เป็นหญิงล้วนเลยนะ ก็คือน่าจะแบบเรารู้สึกว่าจำนวนคนอะของชายหญิงอะไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้น อยากจะลดความกังวลของหลายๆคนที่อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ คณะบัญชีมีแต่ผู้หญิงหรือเปล่า อันนี้ไม่จริงค่ะ ทุกคนสามารถเรียนได้หมดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าทั้งสองเพศเนี่ยมันเท่าเทียมกัน นึกออกปะ มันไม่จำเป็นว่าคุณเป็นผู้ชายจะชอบภาษาไม่ได้ หรือว่าชอบคณิตศาสตร์ ชอบแบบการบัญชี การเรียนบัญชีเนี่ยไม่ได้ ไม่จริง หรือว่าผู้หญิงเนี่ยจะไปเรียนวิศวะ หรือว่าจะไปเรียนอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าเล่นเกมไม่ได้เนี่ย ก็ไม่จริง นึกออกปะ ทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วก็ชอบ ดังนั้นก็อยากให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่าค่ะ แบบสนับสนุนให้ทุกคนทำในสิ่งตัวเองชอบ ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าคนเราก็พยายามแบบผลักดันมากขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องคือเรามีสิทธิ์ที่จะชอบแล้วก็ไม่ชอบโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องจำกัดเพียงว่าเพศอะ เพศแบบไม่ได้มีแค่หญิงหรือชาย การชอบสีชมพูไม่ได้แปลว่าผู้ชายจะชอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันค่ะ ถ้าสมมติว่าใครเพื่อนๆน้องๆมีมีคำถามสงสัยเนี่ย สามารถทักมาถามเราได้ที่ช่องทาง ไอ จี นะคะ Tangtangts T A N G T A N G T S โอเค ยังไงก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tangtang x2 ด้วยนะคะ หวังว่าจะคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน แล้วก็มีความสนุกเพลิดเพลินกันบ้าง <laughs> แล้วก็ฝากคิดว่าเร็วๆนี้มีแผนที่อยากจะทำคลิปใหม่อยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย